อ่าครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีสำหรับแฟนเกมไอรูน่าทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับยูจังคนเดิม เช่นเคยนะครับ เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ เลยต้องไปปรับแต่งอะไรมา
For the stars of the night on the mirror ball.
วันนี้ผมก็จะมาเดิน ไปหา quest skill เวลร้อยสี่สิบเนาะ ก็เลยอัดคลิปไว้เลย เวลาเดิมนะครับ ที่สองเช่นเคย ซื้อขอไปออเวน ผมเดาสุ่มไปนะครับ ผมไม่รู้ว่ามัน ทำที่ไหนหรอก เห็นบอกว่าอยู่เออแบน เออแบน ออแบน เขาเรียกว่าออแบน ออแบส ไปออแบนกันเลยครับ ไหนว่า อ่าครับ เราก็ไปออแบนกันเนาะ ไม่รู้มันจะให้ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวผมต้องเดินหาก่อน ว่ามันต้องไปคุยกับใคร เวลร้อยสี่สิบมันจะได้ skill อะไรมาวะ เฮ้ยไม่ใช่ เวทมนต์ในนี้ป่าวะ ผมไม่รู้หรอก ผมเข้ามั่ว ตอนนี้ก็ไม่มีใคร ไม่รู้จะถามใครละ โอ้ย ไม่น่านอนเร็วเลย นอนเร็วแล้วตื่นเร็วด้วย คุยกับไอ้นี่ป่าวะ ผมก็ไม่รู้นะ อ่ะ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมขอไปหาก่อนเนาะ ผมตัดภาพมาเลย อ่าครับ ผมก็ได้เจอละ ผมก็ได้เข้ามาใน พลังไอ้ ปราสาทพระราชวัง คุยกับพระราชาเนาะ คุยก็เหมือนไอ้นี่เลยเหมือนนักฆ่าเลย คุณต้องการเปลี่ยนอาชีพเป็นผู้พิเศษ ใช่ เปลี่ยนเลย กูอยากเปลี่ยนแล้ว เฮ้ย สบายว่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเดินหาอะไรเลยว่ะเนาะ ง่ายดีว่ะ เดี๋ยวขอ set skill ใหม่ ไปแรงสเปียร์ เอาเวนกดออก แป๊บนึงครับ ไฟแลนซ์เปีย ถ้าถูกแล้ว ไอสเปียสองสาม อ๋อ ถูกละไอสเปียสาม เอาเวนกดออกแล้ว เดี๋ยวเราไป test ไอ้นี่ด้วยกันเลย Ice Spear สามดู Thunder เฮ้ย skill ใหม่ ไอ้ไอ้ตรงนี้อะไรวะกูลืมอีกแก skill ใหม่วะ คนไหนออกดีวะ เดี๋ยว เออเอานี่ออกแม่งเลย ฮิวไอ้นี่ฮิว ฮิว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  อ่าครับแป๊บนึง ขอตัวจัดการ Thunder Ice Spear อ๋อดูดเลือดตรงนี้เอาดูดเลือดไว้ตรงนี้ครับ เพราะว่ามันเป็น skill ที่ ต้องใช้บ่อยครับ ใช้ มันถือว่าต้องใช้อ่ะ เนาะ skill buff ผมเอาไปทิ้งไกลๆแล้วกันนะครับ รีอะไร อ๋อ skill buff เอาไว้ด้านหลัง เอาเอาอันนี้ draw draw อันนี้อะไรวะ อ๋อ magic barrier เอาไว้ด้านหลัง อ่าครับ อันไหน buff อีก ไอ้นี่มานา หัวใจ รีมานาชาร์จ อ๋อ เออนี่ skill ใหม่ อ่าครับไปลอง ตัว กันเลย ไหวปะวะแถวเนี้ยไม่น่าไหวครับขอย้ายเมือง ไปไปเทเลกาเนี่ยพอได้ แถวนี้มอนโหดเยอะครับ อ่ามา ไปลองเอาไอ้พวกนู้นดีกว่า เดี๋ยวบง buff อะไร buff ให้ครบหมดเลยเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีเวลร้อยหกสิบ ทำ skill อีกทีนึง อยากให้กิจกรรมนี้แม่งมีสักสองอาทิตย์ว่ะ เสียดายมีอาทิตย์เดียว ถ้าถ้าสองอาทิตย์นี้ผมปั้น ไอ้นี่ด้วยเลยนะ ไอ้ ไอ้จอมดาบผม จำจอมดาบกันได้ไหมครับ เดี๋ยวว่า ขอพับก่อนนะครับ เมจิบารีอะ ลืมกดมาเลย ไม่ได้อีก งั้นเรานั่งครับ ไม่เรามีของจะไปนั่งทำไม นี่ไงได้มาจากกบสมุนไพร ใช่ไหม ใช่ แล้วก็ นี่ มีอะไรบ้างทั้งหมดครับ ครบยังวะอ๋อลืม skill Thunder เห็น Thunder เนี่ยว่า Thunder อ่าครับ กูใส่หมดแล้ววะ auto skill หกนาทีป้องกันสิบ Thunder ดิ Thunder นี่ ทำไมตายเร็ววะ ไอ้นี่ก็ skill buff ไม่ใช่วะ skill คืออะไรวะ skill นี่มันคืออะไร เวทไม่ออกเลยอะ โอ้ โห อ้าวเวนเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน โอ้เห็นจากเมื่อกี้ถือว่า แรงในระดับหนึ่งนะครับ ป้องกัน แล้วไอ้ skill ที่มัน buff เลือดเป็นหลอดสีเขียวนี่เวลเวลเท่าไหร่วะ เวลร้อยหกสิบป่ะ ใครรู้บอกทีนะครับ ไอ้ skill ที่มัน buff เลือดเป็นหลอดสีเขียวเนี่ย skill เวลเวลเท่าไหร่ อยากได้ skill นั้นมากเลย มันใช้แล้วมันดูเหมือนโคตรเท่อะ ดูเหมือนแบบโคตรโคตรเท่อะ skill นั้นนะ อืม ยิงด้วยนี่ก่อน อย่าพ่นพิษใส่กู เฮ้ย มีทั้งดินน้ำลมไฟครบชุดเนี่ย โอ้ยังเถื่อนนะ ดูครับ อือหือ อือหือ นี่ครับ นี่ครับ มีครบชุดเลย ฟงไฟอะไร ขาดแค่สายฟ้า เนี่ยสายฟ้าเข้ามาวะ น้ำแข็งเข้ามา อะไรก็มาวะ โอ้ถือว่าเป็นอาชีพที่โหดระดับหนึ่งนะครับ สำหรับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะทำแบบนี้แล้วกัน ไอตัวนี้ดูดดูดเลือดไว้ ดูดเลือด แล้วก็ไปตีอีกตัวหนึ่ง เอาเต็มเต็ม เอาตายเลย ดูดเลือดจนตายครับ เฮ็ดโคก ดีนะผมเลือกปั้นตัวนี้ก่อนไม่ปั้นนักรบก่อน โอ้โห โอ้โห ความเสียหายเวท สามพันแปด โอ้โห โหดเหมือนกันครับ กูใส่ skill หมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวดูดเลือดก่อนครับ ดูดูดูเลือด ดูครับ ดูดูหลอดเลือดของไอ ไอนี่ดีๆ เอาตาย ดูดจนตายครับ เย็ดโคก ยิงมันด้วย skill แบบ ขอจัดการไอเทมก่อน กระดูกแข็ง เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนอาวุธกันนะ ไอ้วาดา เซาโลแพงนี่ครับ เพิ่มมีโอกาสโจมตีด้วยเวท ลองดูอันนี้ ดิ โอ้โหเห็นปะ เหมือนโจมตีอ่าได้รับประสบการณ์นี่วะ มันดูไม่ออกเลย ไม่รู้เวทไหน เวทที่มันออกจากอาวุธ แล้วก็เวทที่มันออกจากตัวเราด้วย สร้างความเสียหายจากเวท อะไรของมันไม่รู้ ดูไม่รู้เรื่องว่ะ แต่เถื่อนครับเล่นเล่นคู่ก็ได้ครับ นี่ครับยิงแรง ปุ่มครบครับยิงแรง แต่ผมเรียกว่าเล่นดาบเฟี้ยวกว่านะ ลองธนูดิธนูยิงแม่งเลย อืม ดูรอดู skill มันจะออกให้กูไหมเนี่ย ออกว่ะ นี่นี่ ดูดดูดเลือดดูดเลือด ผมว่าดาบเนี่ยเฟี้ยวสุดละ ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น นู่นครับมันเหมือน เหมือนเอา skill ของทุกธาตุมาโจมตี แต่แค่ไม่ต้องกดใช้อ่ะ มี thunder นี่ต้องกดใช้ นะครับปูสี่พัน อ่าครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการ ทำ skill ไว้เพียงเท่านี้กันครับผมก็นึกว่าทำยากผมก็เลยมาอัดคลิปเนาะ แต่แม่ง ไปเป็นได้เลยอะเนาะ อ่าชอบใจถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่รับชมคลิปผม เนาะ วันนี้บ๊ายบายนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จึงจึงจึงเดี๋ยวช่วงนี้ผมคงจะปั้นตัวนี้เนาะ ใครเจอก็ทักได้ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ